I see dead eyes on the verge of suicide. I realize it's not alright. I'll find my way to light.
เอาละครับผมก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายนะครับผมก็วันนี้นะครับอยู่กับผมอดข้าวเพื่อเกมนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับผมเอาแต้ม นี่ สามพันห้าร้อย นะครับผมสามสิบหกนะจ๊ะ ไปเล่นโซโล่นะครับโดยการไม่เข้าวงนะครับแล้วจะเล่นนอกหมอกนะครับ จนถึงนาทีสุดท้ายเลยทุกคนคือ ผมจะได้ที่เท่าไหร่ช่างมันนะครับแต่ว่าผมจะเล่นนอกหมอกแต้ม สามพันห้าร้อย ให้ทุกคนดูนะครับ อ่ะ skill ที่ผมจะเอาไป ประมาณนี้เลยทุกคนตามที่ผมอ่ะขึ้นรูปให้เลยนะครับก็มี skill ศิลปะแห่งอัจฉริยะนะครับ skill ลดความแรงของหมอกแล้วก็ skill คาเพล่านะครับก็คือ skill พวกนี้ ผมไม่ต้องอธิบายอะไรมากเนาะหลายๆคนก็น่าจะรู้แล้วนะครับผมอธิบายไปเกือบทุกคลิปเลยนะครับผมแล้วก็ skill ที่สำคัญที่สุดนะครับเป็นแม็กซิมพันยาเร็วขึ้นนะครับผมถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย ก็ไปเดี๋ยวเราเริ่มลุยกันเลยนะครับในโหมด rank solo นะครับแล้วผมจะไปหายาแล้วผมจะไม่เข้าวงจนถึงนาทีสุดท้ายเลยนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า อ่ะผมจะทำได้ที่เท่าไหร่นะครับก็คือได้ที่เท่าไหร่ช่างมันครับเดี๋ยวเราลองดูกันว่า อ่ะแผ่นนี้มันจะยังพันยานอกวงได้จนถึงนาทีสุดท้ายไหมเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมลืมเปลี่ยน ผมลืมเปลี่ยนคู่หูทุกคนคู่หูนะครับผมจะเอาเป็น skill ของ อ่า ผมจะเอาเป็น skill ผมขอเลือกก่อนนะ เดี๋ยวผมขอเลือกก่อนอ่ะผมตัวนาค ได้รับไม่เอาหรอกตัวนาคมัน ไอ้นี่ไปผมจะเอาเป็น skill ของเจ้าตัวนี้นะครับมันชื่อว่าหมาจิ้งจอกอะทุกคนเนี่ยเวลาเราแบบ เวลาเราแบบว่าอ่าเพิ่มเพิ่มเลือดนะครับผมมันจะทำให้เราเพิ่มฟื้นฟูเลือดสิบหน่วยนะครับจากยาที่เราพันนะครับประมาณนั้นเนาะโอเคไปเอา skill นี้แหละลุยกันเลยอ่าเดี๋ยวอีก skill หนึ่งลืมอีกแล้วเอาเป็นกองไฟนะครับผม item เสริมเป็นกองไฟเนาะไปลุยกันเลยทุกคนจัดไปหลอมหลอมป่อมป่อมไป เอ๊ะเดี๋ยวเราตัดไปดูในเกมเลยนะครับว่าผมจะทำได้ที่เท่าไหร่นะครับผม เอาละครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายนะครับผมตอนนี้ก็ได้เข้ามาอยู่กันในเกมเรียบร้อยนะจ๊ะผมจะเลือกลงอ่ะประมาณแถวนี้ละกันแล้วก็ ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับผม ก็ไปเดี๋ยวเราลงเลยนะครับแล้วก็ฟาร์มหายาไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า ผมจะได้ที่เท่าไหร่นะครับในการพันยานอกวงนะครับเราจะไม่เน้นบวกนะครับเราจะวิ่งหนีอย่างเดียว วิ่งหนีแล้วเราก็จะหายาอย่างเดียว มามาดูกันว่าผมจะได้ที่เท่าไหร่นะครับ ไปเราจะไม่ปะทะใครหรือว่าไม่สู้ใครทั้งนั้นนะครับ เพราะว่าเราเป็นสายเก็บแต้มที่แท้ทรู แต่ตอนนี้เหมือนจะมีคนเอาเลยว่ะทุกคน เขาเอาหรือเขาหนีก็ไม่รู้นะเป็นไรเดี๋ยวเราฟาร์มไปก่อน อยู่ข้างหน้าผมตัวหนึ่งนะครับ เอาละครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย อุ้ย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 ข้าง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 พ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย โอเคเดี๋ยวเก็บของไปก่อนทุกคน อะจิ๊ก เออที่ซื้อนี่ดีทุกคน ผมอยากได้ยาอย่างเดียวนะตอนเนี้ย ผมรู้สึกว่าผมอยากได้ยาอย่างเดียวแต่มันไม่ drop ยาให้ผมเลย โอเค ice wall ไม่มี แจ่มแมว ฟาร์มไปเรื่อยๆครับผมไม่ต้องรีบนะจ๊ะโอเคเดี๋ยวเราจะเน้นหายานะครับเดี๋ยวผมจะไปบริเวณประมาณเกาะแก้วนะครับ เพื่อไปหายาแถวนั้นแต่ไม่รู้ว่าจะมีคนหรือเปล่านะ เอาละครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย มาดูกันว่าจะได้ที่เท่าไหร่ทุกคนกระเป๋าเก็บไปอ่า อันนี้ปืนปืนอักดีกว่าปืนอักน่าจะ work กว่า มีที่อัพเกาะข้างหน้าอ่า ตอนนี้อยากได้ ice wall มากเลยนะทุกคนสักลูกนะครับเพราะว่าผมไม่มีอะไรป้องกันตัวเองเลยนะตอนเนี้ย ผมไม่มีอะไรป้องกันตัวเองเลยนะจ๊ะ ice wall ก่อนได้ไหมจ๊ะ จี เอ็ม ไม่มีอะไรเลยทุกคน โอเคถ้าโดนยิงมาก็คือต้องหาที่หลบอย่างเดียวนั้นเนี่ย เพราะว่าของป้องกันเราไม่มีเลยนะครับเรามาเล่นแบบว่าสายพันยานอกวงอะไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะเดี๋ยวมาดูกัน อ่าได้ยาสองกล่องแล้ว โอเคโอเคโอเควิ่งขึ้นไปข้างบนต่อเนื่องนะจ๊ะ ไม่รู้ไหวหรือเปล่านะทุกคน ดูกัน โอเคเดี๋ยวผมจะทำการฟาร์มของไปเรื่อยๆนะครับก็ เฮ้ยมีคน วู้จักรูเอาของมาแจกแล้วไอ้หนุ่ม ก็นั่นแหละครับได้ของมาหนึ่งซิงเกิลมีคนเอาของมาแจกเมื่อกี้ ไอ้หนุ่ม โอเคไปแต่ไม่มี ice wall นะทุกคน โอเคมีที่อัพเกาะข้างล่างด้วยแล้วก็มียาเราจะพยายามเก็บยาให้ได้เยอะที่สุดนะครับเพื่อ ให้เรานะครับผมจะเอาไปเล่นนอกวงนะครับ มาดูกันว่าจะไหวหรือเปล่านะไม่รู้ว่าทุกคนอยากลองเหมือนกันแต่น่าจะไหวนะ ในความคิดผมผมว่า ไหว เชื่อผม ไปแม็กแม็กนี้โหดแม็กนี้โหดอ่ะเดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ทิ้งนะครับเพื่อเก็บยา นั่นไงพออัพเกาะมาแล้วก็มาเจอเกาะอยู่ตรงนี้ โอเคไปทุกคนเดี๋ยวผมจะวิ่งไปซื้อ ice wall ก่อนนะ ตอนนี้ผมไม่มีอะไรป้องกันตัวเองเลยนะครับนั่นค้างอีกแล้ว <laughs> ตอนนี้ผมไม่มีอะไรป้องกันตัวเองเลยนะครับนอกจาก ice wall ไม่ใช่นอกจาก ice wall ดิ ice wall ก็ไม่มีทุกคนไปเดี๋ยวเราไปฟาร์มของก่อนฟาร์มหายา มาดูกันพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายจะไหวหรือเปล่า เออผมลืมบอกทุกคนไปผมจะไปเล่นตรงนี้นะครับ นี่ผมจะไปเล่นตรงนี้หอดูดาวสุสานอ่ะ ผมจะไปเล่นนอกวงแถวนี้นะเพราะว่าแถวเนี้ยเป็นที่ที่ยาเยอะที่สุดแล้วนะครับ ไปเดี๋ยวผมขอซื้อไอวอลป้องกันตัวเองนิดหน่อยสักหน่อยก่อน แล้วก็ซื้อกระเป๋าสามนะครับ เฮ้ยมีคน วู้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  วู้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  แตกแตกแตก แตกแตกแตกไอวอลก็ไม่มี <laughs> ตายตายตายทุกคนตาย เหมือนเขาจะอยู่ข้างล่างผมเลย <laughs> เกือบตาย จะมาดิครับ เฮ้ยผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว เขาแอบอยู่ตรงนี้เขาแอบอยู่ตรงนี้ผมเห็นแล้ว ชิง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 ทุกคน ชิงก่อนชิงก่อนชิงก่อน เอาละครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายหนีก่อน ผมบอกแล้วว่าเกมเกมเนี้ยผมจะไม่ยิงใคร ผมจะถอยอย่างเดียวผมจะไม่ยิงใครเกมเนี้ย แต่เขาก็บังคับให้ผมยิงว่ะทุกคน เขาจะบังคับให้ผมฆ่าเขาให้ได้ว่ะหรือว่าเขาจะฆ่าผมก็ไม่รู้นะจ๊ะ เลย เจ้าล่ะไอ้หนุ่ม เจ้าก็ดันมา นี่ไงเสียเวลาพันเสียเวลาหายาเราอีกทุกคนต้องมา <laughs> หรือต้องมาเสียเวลากับเขาอีก มาจะเอากำเข้ามาไอ้หนุ่ม ผมไม่ย่อนะผมไม่ย่อเขาไล่ยิงผมขนาดนี้แล้วยังไงผมก็ไม่ย่อเจอผมแน่ เจอผมแน่ผมไม่ย่อหรอก เขาไล่ยิงเรามาขนาดนี้แล้วจะเก๋าไม่ได้จะเก๋าเกินไปแล้วเราจะมาเล่นพันยานอกวงเดี๋ยวทุกคนไม่รู้จะได้พันหรือเปล่านะมาติดไอ้ตัวนี้อีก มาติดไอ้ตัวนี้อีกผมผมจะเล่นพันยานอกวงซะหน่อย ผมไม่ย่อนะเขาไล่ยิงผมขนาดนี้แล้ว แค้นอะแค้นอะฝังหุ่นอะรู้จักเปล่า มาดิใครจะอยู่นอกวงได้ได้นานกว่ากันเรามี skill พันยานะ ก็มา ก็มาเลยจ้า สงสัยไม่ได้พันยานอกวงนะเนี่ย แอคไปเลยก็มาดิ ก็ไล่ยิงเราเหรอ ก็ไล่ยิงเราเหรอก็มาดิ แค้นอ่ะทุกคนรู้จักแค้นฝังหุ่นปะ คือแบบว่าไม่ยอมย่ออ่ะเออ ก็แค้นอ่ะเออไล่ยิงเราขนาดนี้แล้วจะมาย่อได้ไงอ่ะ ไม่ได้หรอกไล่ยิงแล้วคิดว่าหนีไม่ได้จะมาย่อได้ไงไม่ใช่หรอก เขาคงคิดว่าเขาตั้งไอวอลกับกดโคโน่ทันอ่ะทุกคนเมื่อกี้อ่ะประมาทแล้วไง ก็โดนไปดิ <laughs> โอเคไปครับผม ไปหายาต่อ โอเคหายาต่อ ก็คือถ้าเราเล่นโซโล่นะครับใครนิ่งกว่าก็คือได้เปรียบนะ ใครที่แบบว่าลนหรือแบบว่าเออคิดว่าตัวเองหนีไม่ได้แล้วแบบ มันก็ประมาณนี้แหละทุกคนการเล่นโซโล่ใครนิ่งก็รอดไปนะครับใครที่ไม่นิ่งก็คือ ตายไป ประมาณนั้นนะครับโอเคเดี๋ยวเราฟาร์มของต่อเลยทุกคน พันยานอกวงต่อเลยละกัน เสียเวลาผมหายามากเลยนะเนี่ย ผมพยายามกะเฮ้ยมีคน โอ้โหว่าจะมาพันยานอกวงเจอคนไม่หยุดเลยว่ะทุกคน เจอคนไม่เท่าไหร่นะแล้วประเด็นคือผมไม่ได้เอา skill แบบพวกแบบโคโน่มาอะไรมาอย่างเงี้ยทุกคน มันก็จะทำให้เราบวกยากนะครับแต่ก็ได้อยู่ไป เฮ้ยเหมือนเจอคนอยู่บนสะพานเลยว่ะ ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปพันยานอกวงดีกว่าเสียเวลามามากแล้วทุกคน อาจิกี้ โหเสียเวลามากเลยทุกคน เนี่ยโอเคไปครับผมต่อเนื่อง ยาวๆไป กะจะมาเล่นพันยานอกวงแต่เจอคนไม่หยุดแบบนี้ก็ไม่ไหวนะเนี่ยโอเค ตอนนี้ยาผมมีอยู่ทั้งหมดสิบเจ็ดกล่องนะครับถือว่าดีนะมีคนเอายามาแจกเราเยอะมากทุกคน แต่ก็เสียวๆอยู่นะตอนนี้เสียวตาอยู่เหมือนกันพันไอ้นี่เป็นหนึ่งจึกกัน เอาผมลืมเปลี่ยนไอ้นี่เป็น อี พี โอเคมีเห็ดอยู่ข้างหน้านะครับเห็ดเข็มทอง อุ้ยอันนี้วงที่เท่าไหร่เนี่ยรู้สึกวงแรงยัง ไปไปไปพันยานอกวงต่อทุกคน มาดูกันจะไหวหรือไม่ไหว อ่าเหมือนข้างหน้าจะมียาด้วยนะครับ ทิ้งไปเลยทุกคนยังไงของผมว่ามันไม่ได้ใช้แล้วแหละไม่น่าจะเจอคนหรอกนอกวงขนาดเนี้ย ทิ้งไปเลย อันนี้ระเบิดไม่เอา ไอวอลคิดว่าไม่ได้ใช้หรอกเพราะว่าผมบอกคนดูว่าผมจะเล่นแบบว่า ไม่เข้าวงเลยใช่ไหมผมจะเล่นแบบว่าอ่าพันยานอกวงจนถึง จนวงสุดท้ายอ่ะทุกคนอ่าผมบอกคนดูว่าอย่างนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะไหวหรือเปล่า โอเคขอฟาร์มหายานิดนึงนะ โหมีไหมเนี่ย ไม่มั่นใจว่ะทุกคนยาสิบเจ็ดกล่องพอหรือเปล่า โห คอนเทนต์แบบนี้แล้วมาเจอคนแบบนี้ จะรอดเลิกคิดสักกี่น้ำ โอเค ยังดีนะที่มียาพอประทังชีวิตนิดหน่อย จะรอดได้สักกี่น้ำทุกคน นี่กล่องหนึ่ง อยากได้อีกสัก อยากได้อีกสัก ยี่สิบกล่องอะทุกคนผมว่าน่าจะพอนะถ้าได้อีกสักยี่สิบกล่อง ตอนนี้วงอยู่ประมาณแค่นี้นะ ไปพันที่ซื้อไปหนึ่งจึก ขออีกสักยี่สิบกล่องอะน่าจะพอนะ เอิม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  มีรถ มีรถอยู่ข้างหน้าคันหนึ่งนะครับ ตอนนี้วงกำลังจะบีบ วงนี้รู้สึกว่าจะเจ็บมากเลยนะ ไม่รู้ว่าขอสักยี่สิบกล่องอ่ะพอหรือเปล่าไม่รู้นะทุกคน แต่เหมือนวงนี้รู้สึกว่ามันจะเจ็บมากเลยนะเนี่ย วงเนี้ยรู้สึกว่าจะเจ็บจะเริ่มเจ็บแล้วแหละไม่เจ็บมากอ่ะเริ่มเจ็บเลยแหละทุกคน ไปเดี๋ยวผมจะขับไป สุสานละกันผมว่าสุสาน ยาน่าจะเยอะสุดแล้ว ไม่รู้นะแต่ผมว่าสุสานยามันเยอะ นี่กล่องหนึ่ง เปลี่ยนเป็นไอ้นี่ละกัน ไม่รู้จะไหวสักกี่น้ำทุกคนรอดู ที่ซื้อไหมเนี่ย เห็นไหมเริ่มเจ็บแล้ววงเนี้ย จะได้สักกี่น้ำยายี่สิบกล่องทุกคน เอาใจช่วยกัน ไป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 หายานอกวง มาเอาใจช่วยผมกันว่าผมจะได้ที่เท่าไหร่นะครับ นี้ก็โอ้เจ็บนะ โอ้วงเริ่มเจ็บนะเนี่ย โอ้ถือว่าเจ็บมากนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนไอ้นี่ก่อน แล้วก็พันยาไปครับหนึ่งกล่อง โอเค พันยาไปอีกหนึ่งแล้วกัน เอ้ยเจอยาอีกสองกล่อง สามกล่อง โอเค ลูกกระสุน ไอวอไอวอไอวอทิ้ง ทิ้ง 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 ที่ซื้อกิน ไปครับผม โอ้ ได้อยู่นะ ได้อยู่นะผมว่า ไปครับผมพันไปอีกหนึ่งกล่อง นี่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 ยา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  ยา พันไปหาไปทุกคน ผมขอเอาไอ้วอลทิ้งนะ ผมว่าผมไม่ได้ใช้แล้วแหละ ดูวงกัน โอ้วงแรงว่ะ วิ่งหายาไปพันไปทุกคน ทรมานเหลือเกิน ฮ่าเหมือนวงนี้จะเริ่มแรงแล้ว เหมือนวงนี้จะเริ่มแรงแล้วนะจ๊ะ ไปตอนนี้ยาก็มียี่สิบห้ากล่องนะครับ คือแบบว่าเล่นสไตล์เนี้ยต้องแบบว่าเสี่ยงดวงมากอะทุกคน ต้องแบบว่าเน้นเสี่ยงดวงอะว่าเราจะเจอยาไหมหรือเจอคนไหมอะไรไหม โอ้วงเริ่มแรงนะเนี่ย เผลอๆจะเริ่มเอาไม่อยู่แล้วเนี่ย นี่กล่องนึง เผลอๆมันจะเริ่มไม่เอาไม่อยู่แล้วเนี่ย โอเค ตอนนี้เหลือยายี่สิบสองกล่องนะครับ พันไป โห ถ้าวงนี้บีบต้องพันอย่างเดียวเลยวะ วงต่อไปอะเริ่มแรงแล้วทุกคน วงนี้ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ยังพอถูๆไถๆ ไปได้ แต่วงต่อไปอะของจริง เฮ้ย ไม่ได้แล้วว่ะ ต้องพันแล้วว่ะ ไม่ได้แล้วว่ะ ต้องพันแล้วว่ะทุกคน วงต่อไปของจริง วงนี้แค่ของเล่น โอเค แค่ไหนแค่นั้นเนาะทุกคน พันยาก่อน <laughs> เดี๋ยวตาย เนี่ยวงเนี้ย วงเนี้ยต้องพันรัวๆเลยนะ ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ มันแรงมากทุกคน วงต่อไปเนี่ยแรงมากเลย เหมือนต้องพันรัวๆเลยนะ เนี่ยวงเนี้ยแรงมาก จะแบบหวบหวบหวบเลยอะทุกคน เห็นปะเป็นข้อเลย เป็นข้อล่อเป็นแข้งเลยทุกคนวงเนี้ย โอ้โห อย่างแรง ลอยแรงนี้ อุ้ยพันก่อนพันก่อนลอยแรงนี้วงนี้ ไหวไหมไหวไหมพันก่อนพันก่อน พันก่อนพันก่อนสองกล่องเลยแล้วกัน พันก่อนพันก่อนพันก่อน อย่าไปพอ แค่ไหนแค่นั้นนะทุกคน เดือด ยาหมดพอดีเลยอะ ใช้กองไฟไปก่อน ทดแทนกันได้นิดหน่อย เฮ้ย อย่าบักอย่าบักสตาร์บักก็ไม่มี เอาแล้วยาบด <laughs> ได้ที่สาม ยาบดยาบด <laughs> ยาบด ก็ได้ประมาณเท่านี้เลยทุกคนทำเต็มที่แล้วได้ที่สาม โอ้เกือบได้ที่สองอยู่เหมือนกันนะทุกคนแต่ก็ได้ที่สามครับผมก็ทำเต็มที่แล้วนี่แหละสูตรนอกวงของแท้ทุกคน หอบบอกยี่สิบเอ็ดแต้มคะแนนสมรภูมิบวกสิบคะแนนแรงบวกสิบเอ็ด ได้อยู่ทุกคนไม่เป็นไรถือว่าทำดีแล้วแหละ ก็ <laughs> ได้เท่านี้จริงๆว่ะทุกคนก็นั่นแหละครับก็ลองไปเล่นดูนะสูตรนี้ตอนนี้แต้มก็สามพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดแล้ว โอเคก็สำหรับวันนี้ก็ไปผมบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ ไปครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันนะครับผม